สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานการศึกษาแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เชิงความร้อนสำหรับการวินิจฉัยล่วงหน้าของการบำบัดด้วยความร้อนที่เกิดจากเลเซอร์ ที่อยู่บนพื้นฐานของ Light Transport Equation นะครับ นำเสนอโดยผมนายพิสิทธิ์นาคเสโน
ผมนายเจษฎากรเสมาทองครับ
โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือศาสตราจารย์ดรพดุงศักดิ์รัตนเดโชนะครับ โดยเลเซอร์ได้มีการใช้งานทางด้านอุตสาหกรรมมาอย่างยาวนานนะครับ เช่น การเชื่อมส่วนประกอบในวงจรจุลภาค การวัดความเร็วของของไหล การเจาะรูในโลหะที่มีความแข็งสูง และต่อมาได้มีการพัฒนามาใช้งานทางด้านการแพทย์ในการรักษาโรคผิวหนังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยในการแพทย์แบบเก่านะครับ มีการรักษาโรคมะเร็งผิวหนังหลากหลายวิธีนะครับ เช่น การผ่าตัด การให้คีโมนะครับ แต่การผ่าตัดและการให้คีโมเนี่ยอาจจะมีข้อเสียบางประการนะครับ เช่น อาจจะทำให้บาดแผลที่ใหญ่นะครับในการผ่าตัดและในการรักษาแบบคีโมนะครับ อาจจะมีการแพ้สารเคมีเกิดขึ้นนะครับในผู้ป่วยที่มีร่างกายที่ไม่พร้อมนะครับ จึงได้มีการนำเสนอทางเลือกแบบใหม่นะครับ ก็คือการใช้เลเซอร์ จะช่วยอุดข้อเสียบางประการนะครับ ของการผ่าตัดและการให้คีโม
โดยเมื่อทำการเปรียบเทียบกันนะครับ การใช้เลเซอร์ในการรักษาเนี่ยจะมีถือว่ามีประสิทธิภาพที่มากกว่าครับ เนื่องจากบาดแผลจะมีขนาดที่เล็กกว่า และใช้ระยะเวลาในการรักษาที่น้อยกว่า แต่ในการใช้เลเซอร์รักษาเนี่ยอาจจะต้องมีสิ่งที่ทำการศึกษาบางประการครับ เนื่องจากหากฉายแสงด้วยความร้อนที่มากเกินไป จะทำให้เนื้อเยื่อในส่วนที่ดีเนี่ยถูกทำลายได้ครับ ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยองค์ความรู้ทางวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์ เข้ามาคำนวณหาขอบเขตของการรักษาที่ถูกต้องครับ เนื่องจากร่างกายของผู้ป่วยมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น สีผิวที่แตกต่างกัน ความชื้นที่แตกต่างกัน จะส่งผลให้ผลลัพธ์ทางการรักษามีความแตกต่างกันครับ
ดังนั้นนะครับการเตรียมการรักษาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการจำลองผ่านรูปแบบทางคณิตศาสตร์ ซึ่งที่ผ่านมานะครับมีการจำลองผ่านรูปแบบทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยใช้กฎของเบียร์ลัมเบิร์ต law นะครับ ซึ่งเป็นการลดทอนพลังงานตามชั้นแนวลึกนะครับ ซึ่งยังไม่ได้คำนวณถึงคุณสมบัติของแสงนะครับ เช่น การสะท้อนของแสง การกระเจิงของแสง ดังนั้นการใช้สมการ Light Transport Equation จะสามารถอธิบายลักษณะทางกายภาพของแสงได้นะครับ
โดยแบบจำลองที่เราจะใช้นะครับ เราจะอ้างอิงจากงานของวงชฎากุลและคณะในปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยจะทำการแบ่งโดเมนออกเป็น สาม ชั้นตามลักษณะของเนื้อเยื่อครับที่มีความแตกต่างกัน ก็คือชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ และชั้นไขมันใต้ผิวหนังครับ โดยจะทำการฉายเลเซอร์ที่มีลักษณะเป็นวงกลม ลงมาในแนวตั้งฉากกับชั้นผิวหนังนะครับ
โดย governing equation ที่เราใช้ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สอง สมการครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ สมการ Bioheat ของ Pennes นะครับ โดยจะเป็นการใช้การศึกษาความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเนื้อเยื่อ และ สอง ครับ สมการ Light Transport Equation ที่ใช้อธิบายฟลักซ์ที่เกิดขึ้นต่อเวลาครับ และจะมีการคิดค่า diffusion คิดค่าความเร็วของแสง และคิดค่าการกระเจิงของแสงด้วยนะครับ
และต่อมาจะเป็น boundary condition ที่เราใช้ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ โดยในทางฝั่งซ้ายมือจะเป็น boundary condition ของ heat transfer analysis และในทางฝั่งขวามือจะเป็น boundary condition ของ light transport equation ครับ
ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ เราจะศึกษาดังนี้นะครับ หนึ่ง เราจะศึกษาที่ความยาวคลื่นทั้งหมด สาม ความยาวคลื่นนะครับ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตร แปดร้อย นาโนเมตร และ หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตรครับ สอง ครับ เราจะฉายที่ความเข้มของรังสีเลเซอร์ หนึ่ง วัตต์ต่อตารางมิลลิเมตร และ สอง วัตต์ต่อตารางมิลลิเมตรครับ สาม ครับ เราจะฉายที่รัศมีลำแสงเลเซอร์ขนาด หนึ่ง มิลลิเมตร สอง มิลลิเมตร และ ห้า มิลลิเมตรครับ และ สี่ ครับ เราจะทำเราจะทำการฉายเป็นระยะเวลา หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิวินาทีครับ
โดยจากผลการวิจัยที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง เราพบว่าเมื่อเพิ่มความยาวคลื่นจะส่งผลให้อุณหภูมิที่ผิวมีค่าลดต่ำลงนะครับ ในขณะที่อุณหภูมิชั้นที่มีความลึกเนี่ยจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นครับ และ สอง เมื่อเพิ่มค่าความเข้มของรังสีเลเซอร์จะส่งผลให้อุณหภูมิภายในเนื้อเยื่อเพิ่มมากขึ้นครับ
สาม นะครับ เมื่อเราเพิ่มรัศมีของลำแสงเลเซอร์นะครับ จะทำให้พื้นที่ที่ได้รับการฉายรังสีเลเซอร์นั้นเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่อุณหภูมิในแนวรัศมีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชั้นแนวลึกนะครับ เมื่อเราเพิ่มรัศมีของลำแสงเลเซอร์ และ สี่ นะครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะทำให้อุณหภูมิในแต่ละจุดนั้นมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความลึกและรัศมีของลำแสงเลเซอร์ครับ
โดยในการทำการศึกษาครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์ผดุงศักดิ์รัตนเดโชครับ ที่คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการทำวิจัยครับ
และขอขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ให้การสนับสนุนสถานที่ในการทำวิจัยครั้งนี้ครับ